ตำนานรองเท้าหาย สวัสดีค่ะพี่น้องปังป่ายสุขุทุกคนพบกับกาฟิลสาวมันโคกเซเว่นนะคะวันนี้จะพาพี่น้องไปเบิงทงหน้านะคะทงหน้าเข้าเป็นจั่งใดฤดูกาลนี่ฤดูกาลทำนานะพี่น้องเนาะสิพาทุกคนไปเบิงทงหน้าว่าเป็นจั่งใดซึ่งดิฉันเองก็ไม่ได้ไปทงหน้าทางใต้โดนแล้ววันนี้สิพาพี่น้องไปเบิงว่ามีหยังโอเคตามมาเลยค่ะ let's go ตามมาตามมา สวนหงหงฟ้านะพี่น้อง สวนหงหงฟ้าจะมีพืชพันธุ์ไม้หลายเนาะ มีทั้งต้นยางพาราแล้วก็ต้นสัก
피냐콜라다 알코올 sipping 너의 피부색처럼 dripping 지금 내 핸드폰에 비친 오 네 모습에 나는 tripping 나는 tripping 피냐콜라다 알코올 sipping 너의 피부색처럼 dripping 지금 내 핸드폰에 비친.
โรคที่กำลังระบาดตอนนี้คือโรค lumpy skin นะคะ ว่าเราจะมาสัมภาษณ์น้องวัวนะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไง มีความหวาดกลัวไหมที่กำลังเจอประสบปัญหานี้นะคะ น้องวัวขาถ้าเกิดแล้วมี ถ้าเกิดว่ามีการติดแล้ว น้องวัวจะมีการปฏิบัติตัวอย่างไรคะ อ่านะคะ น้องวัวก็จะตอบนะคะว่า ฉันก็จะดำรงชีวิตต่อไปนะคะ ซึ่งฉันก็จะกินหญ้าไปเรื่อยๆนะคะค่ะ สิพาพี่น้องไปเบิงไฮไลท์ของเฮาเลยสร้างเก่าแต่โบราณแต่บ่ฮู้ว่ามันสิยังหรือบ่ยังซุมื้อสร้างบ่ต่ำกว่าร้อยกว่าปี สิพาไปเบิงพี่น้องว่ามันเป็นแนวใดซึ่งสมัยแต่น้อย ฉันกับปารีกับเด็กน้อยหลายคนมาปลูกผักอยู่หม้องนี้ <laughs> เห็นจั่งใดพี่น้องตามมาเดี๋ยวขออนุญาตอ๋อน้ำเต็มเลยพี่น้อง น้ำเต็มนะคะ อันนี้คือสางนะคะสางโบราณของเฮาซึ่งประมาณ หลายเป็นเป็นร้อยปี สมัยก่อนนี่คนให้หมู่บ้านนะคะคุมใต้เนาะสิมาปลูกผักปลูกหญ้าเต็มไปเบิดนี่ ซึ่งดิฉันปลูก อันผักซี่ผักกาดกวางตุ้งสมัยแต่ก่อน <laughs> ม่วนคักเลิกเรียนก็ฟ้าวแล่นลงมาล่ามงัวแล้วก็ตักน้ำให้งัวกินแล้วก็รดผัก ได้ผักได้หญ้าก็เอาไปแลกกันพี่น้องนะขึ้นมา ซึ่งเป็นความสุขมาก
피냐콜라다 알코올 sippin'.
ไปเลย สิพาไปเบิงตำนานรองเท้าหาย ให้ไล่เลยเกิบเฮีย สมัยแตะกอนสิเป็นแนวใดเกิบเฮีย มาเบิงพี่น้อง พี่น้องก็สิงงเนาะตำนานดอกบัวมันคืออีหยังตำนานดอกบัวคือสมัยก่อนน่ะตั้งแต่เรียนอยู่โรงเรียนบ้านโคกเนาะปอนปปหนึ่งปสองน่ะนี่ล่ะ
ประมาณ ป. สาม ป. สี่ แล้วอือเออ
ปสามปสี่นี่ล่ะอุ้ยหั่นล่ะมาที่ ก็เลยชวนปาลีลงมาทงนาลงมาว่ามันมีอีหยังก็เลยว่าปาลีมาเอาดอกบัวฉันเห็นดอกบัวก่อนหน้านั้นก่อนที่เขาจะมาขุดมาจกอีหยังนั้นดอกบัวเต็มหนองเลยซึ่งดิฉันเป็นคนชอบดอกบัวสีขาวสีชมพูอยู่แล้วที่นี่ก็เลยชวนปาลีปาลีก็เลยลงมาบัดนี้ก็เลยมาฮอดด้วยความที่ใสซื่อบริสุทธิ์เนาะสมัยตะกี้เนาะมาสองคนเด็กน้อยอยากเจอดอกบัว
ด้วยความ <chuckles> อยากเจอ อยากเจอดอกบัว <chuckles>
บัดที่นี่ลงมาบัดที่นี่มาฮอดใส่ดอกบัวมาเบิ่งเอ้าฉันเห็นอยู่ในหมู่บ้านเมื่อก่อนยังเห็นอยู่บัดนี้ก็มาเอ้าคือสิบ่มีก็เลยว่าบ่มีบัดนี้ก็เลยไปลมลมหนองน้ำอิหยังสักอย่างนี่ล่ะลมหนองน้ำอันบัดทีนี้เกิบพันเหียบัดทีนี้เหียในน้ำเหียลงไปในน้ำบัดทีนี้เอ้างุมจั่งใดก็บ่เห็นอ้าวบ่เห็นบัดทีนี้ก็เลยไปขอนางฟ้า ขอให้ลูกได้เห็นรองเท้ากิ่งนั้น สมัยตะกี้เกิบกิ่งนั้นเหียสีเหลืองเป็ดน้อยจำได้เลยขอให้เห็นเด้อ
นั่ง นั่ง <chuckles> นั่งขอ
ขอแล้วขอแล้วนั่ง
<chuckles>
นั่งขอแล้วท่าแล้วก็บ่เห็นบ่มีการลอยขึ้นหาก็บ่พ้อเฮ็ดจั่งใดก็เมือแล้วเกิบบ่มีบัดนี้แม่ก็ร้ายพี่น้องร้ายแม่ร้ายบัดนี้นำขี่จักรยานลงมาเฮ้ยเหี่ยหม้องใดเหี่ยหม้องใดมันเหี่ยหม้องนี้น่ะงุมแล้วหามาแล้วก็บ่เห็นอีก จนเดี๋ยวนี้สิบกว่าปีก็ยังบ่พ้อเกิบกิ่งนั้นค่ะสำหรับตำนานดอกบัวแล้วก็มาเบิ่งหนองน้ำนะคะแล้วก็มาเบิ่งนาของปารีได้จบเพียงเท่านี้นะคะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งให้น้องเหมียวกับฟิวบันโคกเซเว่นเนี่ยด้วยค่ะ เป็นจั่งใดผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สาวกาฟิลพาเลาะบ้านโคกเซเว่นขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันค่ะ